ก่อนอื่นนะครับให้เราเล่นจนถึงเลเวล 12 ก่อนนะ ดูได้จากรูปโปรไฟล์นะครับ เลเวล 12 จากนั้นให้เราแตะที่ รูปโปรไฟล์นะครับ แล้วมันจะมีคำว่าโค้ดเห็นไหมที่เป็นรูปกล่องของขวัญ โค้ดตอนนี้ที่ผมมีอยู่คือ 6 โค้ดนะครับ ถ้ามีโค้ดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มที่คอมเมนต์เนาะ ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมเนี่ยสามารถไปดูที่คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ